รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัท Taste of the World จำกัด และสถานีโทรทัศน์ Bright TV โดยชิมไปบ่นไป ร่วมกับผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง ผลิตภัณฑ์นมสดหนองโพ บริษัทปตทจำกัดมหาชน กะทิแท้100%และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน ปลูกพืชระยะสั้นใช้เมล็ดพันธุ์ตราสอนแดง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภูมิใจเสนอ บินกินเฮ
สวัสดีค่ะ พบกับกระต่ายทัตยาฉัตรชัยเดช เดี๋ยวกระต่ายจะทำหน้าที่เป็นไกด์พาท่านผู้ชมไปเที่ยว แต่ตอนนี้เราอยู่กันที่แกรนด์อันดามัน เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งเกาะ2ประเทศเมียนมากัน เราจะไปดูวิถีชีวิตกันค่ะ แล้วก็เราจะพาไปกินไปเที่ยวกันว่าด้านในนู้นน่ะเขามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปเลยค่ะ มาค่ะ
บินกินเฮ น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง
สวัสดีค่ะพี่อิ๋ว
สวัสดีค่ะ
พี่อิ๋วเป็นเจ้าหน้าที่โรงแรมแกรนด์อันดามันนะคะเดี๋ยวถามพี่อิ๋วนิดนึงค่ะว่าถ้าเกิดว่าจะข้ามไปเกาะสองเนี่ยเราจะต้องทำเรื่องยังไงบ้างมีขั้นตอนอะไรบ้าง
ค่ะ ได้ค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือว่าต้องเตรียมบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็มาติดต่อเคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
เพื่อจะทำเอกสารใช่ค่ะ
ช่องสอง ค่ะ
เพื่อที่จะบันทึกข้อมูลแล้วก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วพอได้รับเอกสาร
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องเดินไปติดต่อที่จังหวัดนะคะ เพื่อที่จะสแตมป์เป็นจังหวัดคือช่องหมายเลข5ด้านนี้นะคะ
อ่า
เสร็จแล้วแล้วก็ไปที่สแตมป์ตมนะคะ
อ๋อค่ะ
เพื่อให้จ็อบออกไปยังประเทศพม่านะคะ
อ๋อ
ก็คือจบขั้นตอนแค่นี้ค่ะ
ขั้นตอนมีแค่นี้ใช่ไหมคะ
ค่ะเสร็จแล้วก็เดินไปรอเรือที่ปลายท่าได้เลยค่ะ
เหรอคะอุ้ยง่ายมากๆเลยอ่ะอัตราค่าบริการล่ะคะแล้วก็เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะพี่อิ๋ว
ค่ะ อัตราค่าบริการตัวนี้ก็คือว่าเราต้องชำระที่จังหวัดคือช่องหมายเลข5ก็คือท่านละ30 บาทนะคะ
ค่ะ
พอไปถึงท่าเรือฝั่งโรงแรมก็จะเสียค่าเรือท่านละ120 บาทค่ะ
อ๋อแค่นั้นเอง
ค่ะส่วนเที่ยวเรือนี่ของเราจะออกทุก1ชั่วโมงค่ะ
ค่ะอ๋อแค่นั้นเองใช่ไหมคะตอนนี้กระต่ายพร้อมแล้วเดี๋ยวทำเอกสารเลยไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ได้เลยค่ะ
เออเดี๋ยวให้พี่อิ๋วช่วยเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ค่ะพี่อิ๋วกระต่ายพร้อมแล้วค่ะ
เรียบร้อยค่ะโรงแรมแกรนด์อันดามันยินดีต้อนรับค่ะเชิญเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ เย้เราถึงเกาะสองประเทศเมียนมาแล้วค่ะ มาค่ะ พี่อิ๋วคะ
ค่ะ
จุดแรกที่เราจะไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกันที่ไหนคะ
จุดแรกที่จะไปนี่คือจะเป็นสถานที่เขาเรียกว่า Victoria Point นะคะก็คือจะเป็นจุดใต้สุดของประเทศพม่าจะเป็นแหลมยื่นออกไปในทะเลค่ะ
อืม อืม
ซึ่งนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่จะเข้าไปนี่คือจะไปดูว่าอ๋อตรงนี้คือจุดใต้สุด
จุด อ่า
ของพม่านะคะก็คือจะเป็นจุดชมวิวด้วย
จุดบริเวณนี้เรียกว่าจุดอะไรคะพี่อิ๋ว
ตรงนี้ก็จะคือจะเป็นจุดใต้สุดของประเทศพม่าค่ะซึ่งเป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งของเมืองเกาะสองตรงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
ก็คือคนส่วนใหญ่ที่มาท่องเที่ยวก็จะมายืนถ่ายรูปตรงจุดนี้เพราะว่ามันเป็นจุดใต้สุดของประเทศพม่าก็คือจะมาดูว่าอ๋อจุดใต้สุดก็คืออยู่ตรงนี้นี่เองค่ะ
แล้วก็ถัดไปด้านนู้นเนี่ยเห็นมีรูปปั้นด้วย
รูปปั้นตรงนี้ก็จะสื่อเกี่ยวกับการสู้รบนะคะของสมัยตอนเป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษนะคะจะเป็นในส่วนของทหารพม่า
ค่ะ อ๋อ
ค่ะกำลังทำการสู้รบแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนที่ว่าส่งสารจดหมายอะไรพวกนี้ค่ะ
อืมอืมอืม แล้วจุดนี้คือจุดอะไรคะพี่อิ๋ว
ตรงนี้ก็คือจะเป็นอนุสาวรีย์บุเรงนองนะคะก็คือจำลองมาจากเมืองหงสาวดี
อืม
นะคะบุเรงนองนี่ก็คือประวัติของท่านเนี่ยจะมีภริยาทั้งหมด 42ลูก93ค่ะหรือคนไทยที่เรียกว่าผู้ชนะ10ทิศอะค่ะค่ะ
อืม อ๋อ และจุดตรงนี้เนี่ยที่พี่อยู่พามาเรียกว่าจุดอะไรคะ
ตรงนี้จะเป็นวัดปีดอเอนะคะหรือเจดีย์ชเวดากองนะคะจำลองมาจากของย่างกุ้งค่ะแล้วก็ข้างในก็คือจะมีพระทันใจนะคะซึ่งคนส่วนใหญ่จะมาสักการะที่นี่กันเยอะอะค่ะ
และที่นี่เนี่ยก่อนจะเข้าไปเนี่ยมีกฎระเบียบข้อบังคับอะไรบ้าง
ก็คืออันดับแรกก็คือต้องถอดรองเท้าถุงเท้านะคะฝากไว้ด้านซ้ายมือด้านนี้นะคะแล้วก็เดินเข้าไปเพื่อความสะอาดนะคะของภายในสถานที่นะคะ
ค่ะ อ๋อ อันนี้เสียค่าใช้จ่ายไหมคะฝากรองเท้าเนี่ย
ก็คือเป็นการทำบุญเป็นการทำบุญแล้วแต่เราจะ
อ๋อ แล้วแต่จะให้
ทำบุญเท่าไหร่ตอนออกมานะคะ
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระด้านในกันเลยดีกว่าพี่อิ๋วไปค่ะ
เชิญเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราซื้อดอกไม้ไปสักการะพระหลวงใช่ค่ะค่ะ
ด้านในใช่ไหมคะ สองช่อค่ะ
20 บาท
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไปค่ะ โอ้โหได้ทั้งความรู้นะคะแล้วก็ได้ทั้งอิ่มบุญกันมากๆเลยนะคะเห็นพี่อิ๋วบอกว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยพี่อิ๋วจะพาไปช้อปปิ้งซื้อของพื้นเมืองกันด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่จะเป็นที่ไหนนะคะเดี๋ยวติดตามกันในช่วงหน้าค่ะกับบินกินเฮไปค่ะ นักท่องเที่ยวที่เดินเข้ามาเนี่ยอยากจะ
ค่ะ
ช้อปปิ้งเนี่ยราคาเนี่ย
เป็นแหวนละพันกว่าขึ้นไปค่ะ
จนถึงหลักแสน
จนถึง3-4 หมื่นค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูวิถีชีวิตของคนที่นี่กันบ้างนะคะกับเกาะสองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ว่าเขามีวิถีชีวิตกันแบบไหน
ค่ะ
ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรคะ
จะเป็นตลาดสดของเกาะสองนะคะจะเป็นจุดส่วนรวมของการซื้อขาย
กุ้งตัวใหญ่มากและที่นี่เขาขายเป็นโลใช่ไหมคะพี่อิ๋ว
ใช่ค่ะเป็นโลเป็นขีดเหมือนกันค่ะ
กิโลละ400 บาท แต่กุ้งบ้านเขาก็ตัวใหญ่นะ
บินกินเฮ
บินกินเฮ
กะทิแท้ 100% และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี
ไปเราไป
ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง
เธอกับฉันบินไปด้วยกัน
ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน
ถึงเวลาที่เราจะมาช้อปปิ้งกันแล้วค่ะ จุดบริเวณนี้เนี่ยก็คือร้านขายของ souvenir ใช่ไหมคะพี่อิ๋ว
ใช่ค่ะค่ะ
แล้วก็มีร้าน ตรงนี้เนี่ยขายอะไรบ้างอะ
ก็มีเป็นเครื่องจักสานนะคะของพื้นเมืองมีเครื่องประดับเป็นหยกเป็นมุกเป็นพลอยอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ แพงไหมอะถามนิดนึง
ไม่แพงค่ะไม่แพง
ค่ะ ไม่แพงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อุ๊ยอยากซื้อแล้วล่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกันดีไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะเชิญค่ะ
ไปค่ะ โอ้โหด้านในก็จะมีเครื่องประดับเยอะแยะเลยมีทั้งมุกมีทั้งทับทิมกำไลก็มีโอ้และนี่ก็เป็นเจ้าของร้านใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอบถามนิดนึง
ค่ะ
เห็นนี่เลยสวยมากเลย
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าลูกค้าเนี่ยหรือนักท่องเที่ยวที่เดินเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
อยากจะ ช้อปปิ้งเนี่ยราคาเนี่ย แรกๆเลยเอาแบบว่า ไม่แพงไม่แพงเลยจนถึงระดับแบบแพงๆเลยมีตั้งแต่
อืม ค่ะ
ลำดับที่เท่าไหร่คะ
เป็นสำหรับแหวนนะคะที่ในตัวอยู่ระดับพันกว่าขึ้นไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ1,000 กว่าบาท
ส่วนว่าเป็นข้อมูลอะไรระดับเป็นร้อยก็มีหลายเกรดค่ะ
อ๋อแบ่งเป็นตามเกรด
ค่ะ เป็นแหวนค่ะค่ะค่ะเป็นแหวนพันกว่าขึ้นไปค่ะ
อืม จนถึงหลักแสน
จนถึง3-4 หมื่นค่ะหลักแสนนี่ไม่โชว์ไว้ค่ะ
หลักแสนไม่โชว์แต่จริงๆก็มีเหมือนกัน
ว่าคนที่ มีค่ะแต่ลูกค้าที่เอาโดยเฉพาะค่ะส่วนนี้ค่ะ
อ๋อ ถามนิดนึงอันไหนที่แบบว่า
ค่ะ
เด่นที่สุดเลยในร้าน
เด่นที่สุดเลยอะ
ค่ะ
ที่นี่อะส่วนมากเขาเน้นที่ทับทิมกายหยกค่ะ
ทับทิมกับหยก
ค่ะ ค่ะอยู่ที่ทับทิมกายหยกแต่ลูกค้าสนใจทับทิมหรือว่าหยกต้องดูด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีมุกธรรมชาติก็มีด้วยนะคะ
อืม อันไหน
อันเนี้ยหยก
อันนี้ หยกใช่ไหม
ที่โชว์ไว้ในตัวนี้โอเคนะคะ
อันนี้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเกรดอะไรคะอย่างนี้
ตัวนี้ อันเนี้ยเกรดเบอร์หนึ่งค่ะ
แล้วอย่างนี้อะคะ
อันนี้เป็นทับทิมค่ะ อันนี้ระดับเริ่มต้น20,000กว่าบาท แต่ราคาอยู่ที่ตัวหินนะคะ
เริ่มต้น เริ่มต้น20,000
ค่ะค่ะ
อันนี้คือดูที่
อยู่ที่ตัวหินนะคะ
ตัวหิน
ตัวเรืองอ่ะเป็นเงินแท้แต่ราคาไม่ค่อยสูงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ราคาอยู่ที่ตัวหินมากกว่าค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยส่วนมากที่มาช้อปปิ้งเนี่ย
ค่ะ
ใช้จ่ายเป็นเงินไทย
เงินไทยเป็นหลักค่ะเงินไทยเป็นหลักค่ะ
รับไหมคะ อ๋อส่วนมากใช้เงินไทยเป็นหลัก
ค่ะ แล้วก็บางคนก็ไม่ติดเงินไทยเงินดองก็ได้ค่ะ
เงินดอลก็ได้เครดิตใช้ได้ไหม
ค่ะค่ะที่นี่ก็รูดบัตรก็ได้ค่ะ
เครดิตก็ได้เหมือนกัน
ได้ค่ะได้ค่ะ
ทุกธนาคารเลยไหมคะ
ทุกวีซ่ากับมาสเตอร์ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
วีซ่ากับ
พอดีว่า
วีซ่า
มาสเตอร์
เราก็เป็นพม่ารับวีซ่ามาสเตอร์
อ๋อเงินสดก็ได้วีซ่าก็รับเหมือนกัน
ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ค่
ะ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิถีชีวิตของคนที่นี่กันบ้างนะคะ
ค่ะ
กับเกาะสองเนี่ย
ค่ะ
ว่าเขามีวิถีชีวิตกันแบบไหน
ค่ะ
ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรคะ
จะเป็นตลาดสดของเกาะสองนะคะจะเป็นจุดส่วนรวมของการซื้อขาย
อืม
ทั่วๆไปนะคะคือทุกคนที่อยู่ในเมืองนี้ก็ต้องมาจับจ่ายตลาดจับจ่ายสินค้าที่นี่
ค่ะ
ทุกคนนะคะเป็นตลาดใหญ่ที่สุดของเกาะสองค่ะ
แล้วด้านนี้เป็นอะไรอะคะด้านเนี้ย
ด้านนี้คือจะเป็นร้านค้าทั่วไปอะค่ะในส่วนของขายโทรศัพท์มือถือหรือว่าเป็นเนี่ยค่ะอย่างของเนี่ยค่ะทั่วๆไป
มีโทรศัพท์มือถือด้วย
ใช่ค่ะ
แอบเห็นข้างในมีร้านค้าเขาเรียกอะไรร้านขายของชำ
ใช่ค่ะ
ข้าวสารอาหารแห้งที่อยู่ด้านหน้านี้ก็มีเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือง่ายๆคือว่าตลาดเนี่ยจะเหมือนกับของเมืองไทยเลยตลาดสดเมืองไทยเหมือนกันเลย
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยู่ที่นี่เนี่ย ก็จะใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าซื้อของจับจ่ายเนี่ยก็จะที่นี่ที่เดียวเพราะว่ามีตลาดที่นี่ที่เดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อ๋อ และที่นี่เนี่ยเขาเปิดปิดกันกี่โมงอะคะ
ก็เหมือนตลาดสดทั่วไปค่ะก็คือจะเป็นเช้าแล้วก็ปิดเย็น
เช้าจะตกเย็นเลย
ค่ะเย็นก็นี่อยู่ประมาณ6 โมง
อืม
เช้านี่ก็ประมาณ6 โมงเหมือนกัน
6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น
ถึง6 โมงเย็นใช่ค่ะ
อ๋อไปค่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมด้านในกันนะคะว่าด้านในเนี่ยเขามีของอะไรขายกันบ้าง
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ไปค่ะ อันนี้ตลาดใช่ไหมคะพี่อิ๋ว
ใช่ค่ะจะเป็นตลาดขายสินค้าทั่วไป
ค่ะ
มีทั้งของแห้งของสดผลไม้เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
แอบเห็นมีเสื้อผ้า
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยตอนแรกที่คุยกับพี่อิ๋วบอกว่าเป็นชุดนักเรียนเหรอ
ใช่ค่ะจะเป็นชุดนักเรียน
ชุดนักเรียนบ้านเขาจะเป็นแบบนี้นี่เลย <laughs> เหมือนคอสเพลย์บ้านเราไหมอะดูสิ
ของ กส
อันนี้จะเป็นอนุบาลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน้ำบานประถม
อ่า อนุบาลประถมแบบนี้แล้วสินค้าส่วนมากเนี่ยมาจากที่ไหนอะคะ
ก็จะมีข้ามมาจากฝั่งไทยอะค่ะซะส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าที่เขานำข้ามเรือมาจากฝั่งไทย
เดินมาตั้งนานแล้ว ยังไม่เห็นแบบพวกอาหารทะเลซีฟู้ดอะไรเลยอะที่นี่เขาไม่มีเหรอคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นมีค่ะแต่คือจะเป็นช่วงก็คือช่วงเช้าเช้าตรู่เลยก็คือ
อ่าฮะ อุ้ย
อาหารทะเลจะเยอะมากนะคะแล้วก็พอหมดช่วงคือเขาก็จะ
อืม
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของแห้งนะคะ
ค่ะ
มีปลาหมึกนะคะมีกุ้งแห้ง
อันนี้เป็นของแห้ง
ใช่ค่ะเป็นในส่วนของแห้ง
อันนี้แม่ค้าแม่ค้านี่ยิ้มนิดนึงค่ะ
เย้
โบกไม้โบกมือได้โบกไม้โบกมือได้ อันนี้
กุ้งแห้งไอ้ตัวนี้จะเป็นกุ้งแห้ง
แห้ง
ค่ะ
ที่นี่ก็จะมีของเยอะแยะมากมายเลย
ของแห้งใช่ค่ะจะเน้นเป็นของแห้งเป็นปลาตัวเล็ก
ปลาเล็กปลาน้อย
ค่ะ
เยอะแยะมากมายเลยอ่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกผักสด
ผัก ค่ะ
ผักสด ก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละ
เหมือนกันค่ะเหมือนกัน
เนาะ ทุกอย่างเหมือนบ้านเราหมดเลย
การซื้อขายก็เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะราคาก็ใกล้ๆเคียงกัน
ใกล้เคียงกันใช่ไหมแอบเห็นของสดนิดนึง
ค่ะ
นี่เลย ก็จะมีเป็นกุ้ง
เป็นกุ้งค่ะ
อันนี้ก็ขายเป็นโล
ใช่ค่ะขายเป็นโลเหมือนกัน
กุ้งตัวใหญ่มากและที่นี่เขาขายเป็นโลใช่ไหมคะพี่อิ๋ว
ใช่ค่ะเป็นโลเป็นขีดเหมือนกันค่ะ
อันนี้โลเท่าไหร่คะ
ค่ะ
กิโลละ400 บาท แต่กุ้งบ้านเขาก็ตัวใหญ่นะ
มา
อุ้ยพี่อิ๋วแอบเห็น อันเนี้ยเนี่ย
ค่ะ เหมือนลอดช่อง
มันเหมือนของหวานบ้านเราเลยลอดช่อง
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นลอดช่องพม่าภาษาพม่าก็จะเรียกว่าโมเลสาวนะคะถุงละ 10 บาท
คุณสาว 10 บาท
ค่ะ
มาแบบว่าเป็นแพ็คแบบนี้เลยมีน้ำแข็งให้ไหม
ใช่ มีค่ะเหมือนกันค่ะ
มีน้ำแข็งให้ด้วย แม่ค้าก็จะตักเป็นแบบ
ใช่ค่ะก็คือว่าจะตักเป็นถุง
เป็นแพ็คๆอย่างนี้ให้เลยถุงละ10 บาท
ใช่ ชุดละ10 บาท
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกัน
ได้ค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณพี่อิ๋วมากๆเลยนะคะบอกเลยว่าวันนี้ประทับใจมากเลย
ค่ะ
รู้ถึงวิถีชีวิตของคนที่นี่รวมถึงวัฒนธรรมแล้วก็ได้ซื้อของกลับบ้านกันเยอะแยะมากๆเลยขอบคุณค่ะพี่อิ๋วขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
แล้วก็ช่วงหน้านะคะติดตามกันได้ว่าเราจะไปกินไปช็อปกันที่ไหนติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับพี่ชาลีแล้วก็เชฟวิชัยด้วยนะคะที่ห้องอาหารวิกตอเรียคาเฟ่นั่นเอง เข้าถึงเนื้อปลาเค็มจริงๆค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ ข้าวนุ่มมากอร่อยมากตัวใหญ่มากนี่ค่ะตักให้ดูเลย ตัวใหญ่ขนาดนี้จะกินหมดไหมเนี่ย
บินกินเฮ
บินกินเฮ
บินกินเฮ บินกินเฮ
น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
ไป
นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน
เธอกับฉันบินไป
ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง
เอาละค่ะก็ถึงเวลาช่วงที่กระต่ายรอคอยกันเลยนะคะหลังจากที่เราไปเที่ยวช้อปปิ้งกันแบบโอ้โหจุใจกันเลยทีเดียวและตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับพี่ชาลีแล้วก็เชฟวิชัยด้วยนะคะที่ห้องอาหารวิกตอเรียคาเฟ่นั่นเองแล้ววันนี้นะคะเชฟแล้วก็ พี่ชาลีเนี่ยมีอะไรมาแนะนำกันบ้างคะ
ครับขออนุญาตแนะนำก่อนนะครับรายการอาหารนะครับรายการแรกนี่จะเป็น
ค่ะ
ข้าวผัดปลาเค็มนะฮะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ ตรงนี้จะเป็น รายการที่สองจะเป็นกุ้งกระทะร้อนนะครับ
โอ้ น่ากินมากเลย
ครับแล้วก็ปลาหมึก ลูกชิ้นปลาหมึกนะครับทอดนะครับ
ลูกชิ้นปลาหมึกทอด
ทอดครับแล้วก็จะเป็นซี่โครงหมูวาซาบินะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยนะครับวิธีการปรุงแบบไหนอย่างไรเนี่ยนะฮะก็จะ
ค่ะ
ควรให้ทางเชฟวิชัยเนี่ย
ค่ะ
ช่วยสาธยายให้นิดนึงนะครับให้น้องกระต่ายได้ทราบนะฮะ
ได้เลยค่ะ งั้นขออนุญาตเรียกเป็นพี่วิชัยแล้วกันนะคะพี่วิชัยจัดมาเลยค่ะบอกมาเลยค่ะรายละเอียดมีอะไรยังไงเริ่มต้นตั้งแต่เมนูแรกเลยค่ะ
เมนูแรกของเราจะเป็นข้าวผัดปลาเค็มนะครับ
ข้าวผัดปลาเค็ม
ส่วนประกอบของเรานี้จะไม่เหมือนที่อื่นนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าของเราจะใช้ปลากุเลาเค็ม
ขออนุญาต
พวกเราเชิญครับเชิญ
ชิม
ได้เลยครับผมได้เลยก็ปลากุเลานี่จะเป็นปลาเนื้ออ่อนเหมาะสำหรับทำ ผัดข้าวผัดปลาเค็ม
อืม
แต่ของเรานี่จะเป็นปลานี่นำมาทอดก่อนเพื่อจะฟู
ค่ะ อืม
แล้วก็มาคลุกเครื่องทีหลังนะครับ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะครับ
อืม ได้ค่ะโอเค อืม เข้าถึงเนื้อปลาเค็มจริงๆค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ ข้าวนุ่มมากอร่อยมากอ่ะเมนูต่อมาเลยค่ะ
เมนูที่สองของเราจะเป็นกุ้งกระทะร้อนนะครับ
อืม
ทางเรานี่จะใช้กุ้งแม่น้ำกุ้งลายเสือตัวใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็นกุ้งคัดพิเศษไซส์ใหญ่สำหรับที่นี่นะครับใหญ่นะครับ
ตัวใหญ่มากนี่
ครับ
นี่ค่ะตักให้ดูเลย ตัวใหญ่ขนาดนี้จะกินหมดไหมเนี่ย
ส่วนประกอบของเรานี่จะเป็นรากผักชีกระเทียมสับแล้วก็ต้นหอมผัดด้วยเครื่องเทศของงานน้ำมันนะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้จะทำเป็นซอสพิเศษสำหรับราดตัวกุ้งนะครับ
เดี๋ยวลองชิมนิดนึง อืม เนื้อกุ้งแน่นมากๆค่ะแล้วก็รสชาติอร่อยสดมากเลย
สดนะฮะ มากนะครับ
อ่ะมาเมนูต่อมาเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นลูกชิ้นปลาหมึกนะครับ
อันไหนคะอันนี้เปล่า
อันนี้นะครับผมครับ
อืม
นี่ก็จะเป็นใช้ปลาหมึกหอมกระดองตัวใหญ่นะครับ
ขออนุญาตชิม นี่ เข้าถึงปลาหมึก เนื้อปลาหมึกแบบล้วนๆเลยอ่ะ ไม่มีอะไรแบบเจือปนเลยอ่ะอ่ะเมนูต่อมาเลยค่ะ
เมนูต่อไปที่จะเป็นซี่โครงหมูราดซอสวาซาบินะครับ
อืม
ซี่โครงหมูเนี่ยเราเป็นซี่โครงหมูแก่
ซี่โครงหมูแก่
ครับเราจะมาหมักกับรสชาติแล้วก็มาทอดอีกนิดนึง ก็จะได้ให้หอมกรอบหลังจากนั้นเรามาใช้ซอสของเรานี่จะเป็น ซอสวาซาบิ
ค่ะ
ซึ่งซอสวาซาบินี้เราจะผสมกับครีมมัสตาร์ดหรือมายองเนสผสมเข้ากัน
รส อ๋อ
เพื่อที่จะให้รสชาติจี๊ดจ๊าดขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
อันนี้ใช่ไหมคะรสชาติก็จะเผ็ดเผ็ดด้วยใช่ไหมคะมีความเผ็ดไหม
วาซาบิครับ
มีครับผม
ใช่ไหมคะ
ออก
จะมีความเผ็ดของวาซาบิเพิ่มขึ้นด้วย
นิดหนึ่งครับ เผ็ดและหอม ครับ
ค่ะและนี่ก็คือ 4 เมนูพิเศษสุดเด็ดเลยนะคะที่ทางพี่ชาลีแล้วก็พี่วิชัยเนี่ยแนะนำมานะคะกับที่โรงแรมแกรนด์
แกรนด์อันดามันครับ
อันดามันใช่ไหมคะกับห้องอาหารวิกตอเรียคาเฟ่นั่นเองค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวเนี่ย จะมาที่เนี่ยนะคะ มีการเดินทางอะไรยังไงบอกได้เลยค่ะ
อ๋อ ใช้บัตรประชาชนนะครับติดต่อจุดประสานงานฝั่งนู้นนะครับที่ฝั่งระนองนะครับ
ค่ะ อ่า
จะมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่นะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตม.อำนวยความสะดวกให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำเอกสาร เป็น border pass temporary เป็นเอกสารผ่านแดนชั่วคราวนะครับเรามีสปีดโบ๊ท รอรับอยู่นะครับบริการอยู่ใช้เวลาประมาณ7
ค่ะ
นาที
7 นาที
นะครับก็มาถึงที่ท่าเรือของโรงแรม
งั้นขอบคุณพี่ชาลีค่ะแล้วก็พี่วิชัยด้วยนะคะ และตอนนี้ค่ะเรามาทานกันต่อเลยดีไหมคะมาเลยค่ะจัดเลยค่ะหิวแล้ว เป็นไงกันบ้างคะวันนี้ที่กระต่ายได้พาไปเที่ยวไปชิมไปช็อปนะคะที่ฝั่งเกาะ2ประเทศเมียนมาสนุกมากๆเลยนะคะและที่ขาดไม่ได้เลยค่ะต้องขอขอบคุณโรงแรมแกรนด์อันดามันที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะคะแล้วก็จัดทริปสนุกๆรวมไปถึงค่ะห้องพักสุดหรูเลยระดับ5ดาวเลยทีเดียวนะคะให้กระต่ายได้ไปเที่ยวชมแล้วก็วันนี้น่าเสียดายจริงๆค่ะเวลาของเราได้หมดลงแล้วนะคะเจอกับกระต่ายได้ใหม่นะคะในรายการบินกินเฮช่วงเวลาเดียวกันนี้แต่วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
บินกินเฮ บินกินเฮ